อืมไอ้เช้านี่หว่าไปข้างนอก
ไปแล้ว
อุ้ย อุ้ย ลองดูลองดูลองดู
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมน่ารักทุกท่านเลยนะวันนี้ก็
ก็
ก็มาอยู่กับเอ่อก็นั่นแหละนะ
ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่ผมฮันนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบจุดหกสอง กันนะครับ หรือก็คือเวอร์ชันล่าสุดของมือถือนั่นเอง ซึ่งผมกับแฟนเนี่ยจะมาเอาชีวิตรอดอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยจนจบที่ Ender Dragon มันจะไปได้สักกี่
ไอ้ยา
อี พี เชียวเธอ
ไอ้ยา
จะไปได้สักกี่อีพี
เอ้ย
เชียว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว อ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้น้องเอ้ย มองหน้านี่แก
<laughs> ตัดไม้แล้วไป เอาชีวิตรอดนะ ว่าแต่ละคนเริ่มจากอะไรดีอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาบ้านใต้ดินหรือบ้านต้นไม้ดีล่ะ
เขาเป็นจะให้จะใช้โซ่เขาก็ได้ก็ไม่ว่า
อะไรก็ได้ เพราะนี่มันคือการเอาชีวิตรอดอะระวังกันทำไมเนี่ย อ๋อ
ไม่เป็นไรเถอะเขาไปหาอะไรดีๆดีกว่า
ไปไหน
อ๋อเขาจะหาอะไร
ไปไหน
เอาจริงดิจบโลกอีเอ็นแต่แต่โลกดีเอ็นเลยเหรอ
ก็เอาชีวิตรอดไง มันก็ต้องไปถึง The End ปะล่ะ
ก็จริงอยู่นะแต่โลกดีเอ็นนี่เขาสู้ยากแบบชีวิตรอดอะสู้ยากจริง
เฮ้ย เพื่อคนดู
กว่าจะผ่าน
เพื่อคนดูยากแค่ไหนต้องทำเลย
กว่าจะผ่านมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ไม่ไม่จ้าน้องวัว
ใช่ อ่า โต๊ะค้าไม่ต้องคราฟนะ เขาคราฟมาให้ละ เอาไป อุ้ย เดี๋ยวใต้ดินนี่มันมีอันนั้นนี่ ผมมาใต้ดินกันดีป่ะ ใต้ดินเนี่ย ขุดลงไปใต้ดินเนี่ยมันจะเจอถ้ำมันนั้นอยู่เว้ย
เอ๊ะ
ถ้ำ ถ้ำน้ำอ่ะ
เอ๊ะ
แต่มันอยู่ลึกหน่อยอะดิ เราต้องลงไปลึกเลยอ่ะ
เอ๊ะเอาชีวิตรอดไม่ใช่แบบมามานั่งหาคนหมดภาพ
เอ้ย ก็ต้องหาที่สร้างบ้านเปล่า เอาชีวิตรอดเลยนะ
อืมคิดกับคิดกับคิดกับคิด
เธอไปตัดไม้มานะเดี๋ยวขุดหินให้
โดนรับรองหัวนะ
เธอไปตัดไม้มานะ เดี๋ยวเขาขุดหินให้
What?
โอ้ยเด็กแว้นหน้าบ้านเสียงดังเหลือเกิน
Why is me?
ก็สลับหน้าที่กันบ้างไง
นี่ นี่
จะลงมาถึงไหนกันดีวะเนี่ย เอ่อ งั้นเก็บไว้ทำทีหลังแล้วกัน ย้ายที่ดีกว่า ก็ไอตรงที่ว่าจะลงไปครั้งแรกอ่ะ มันอันนี้เกินไปไว้ดินมันเยอะมากเกินไป
ไปข้างแรก
ไอต้นไม้เมื่อกี้เนี่ย ไอต้นไม้โบราณน่ะ เออ นั่นแหละ ต้นไม้โบราณเนี่ย เดี๋ยวทำเสร็จแล้วไว้ก่อน จะได้ไม่ลืม อืม นี่ไงได้ละ เออ เราจะสร้างบ้านอยู่แถวไหนกันดีวะเนี่ย
เขาถามว่าเขาอยู่ไหนเหรอ ก็ อะไรนะ
เราจะสร้างบ้านอยู่ตรงไหนดีอะ
ไอ้ยังสร้างแต่ เอ่อไม่รู้ เธอจะสร้างไม่ใช่เหรอถ้าเธอจะสร้างเธอก็สร้างเลยเพราะฉันเขาก็จะ
โอเคโอเคโอเค
นั่นแหละเธอจะสร้างบ้านในแบบแบบของเธอก็ได้แต่เธอเขาไม่เกี่ยวเพราะเขาไม่ได้สร้าง
งั้นตัดไม้ไว้ก่อน อ้ายอาหาร ไม่มีอาหาร
ไป หาหาดินมาสิบหกบล็อกไอ้ทุยหานี่มาหาหินมาสิบหกบล็อก
มีอยู่แค่สี่เองไปนึง ทำจอบก่อน อยู่แถวในโพรงไหนดีวะเนี่ย เอาโพรงนี้เลยแล้วกัน ขี้เกียจหาละ วันแรกอยู่ในโพรงไว้ก่อน มันจะไม่สบายก็เหอะ แต่ก็นั่นแหละ
โอ้ยรักชีวิตอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งห้าวดีกว่า
ไปทำอะไรมาอีกแล้วนั่นน่ะ
อืมไม่ตายหรอกไม่โผล่ในคลิปไม่เคยเห็นว่าเขาตาย
เลอไม่ตายเลย
มันตายแน่นอน
คีโม
แล้วเขาก็มีชีวิตรอดโดยไม่ต้องโดยไม่ต้องมาเกี่ยวกับแถวในอำเภอแล้วกัน
คีโม
เพราะเขาเห็น
อ่า โอเคเอาล่ะ ตอนนี้บ้านไปถึงนี่ละ ต้องการหินสิบหกบล็อกใช่ปะ
เอฟก็
มาที่เขาเลย
ไม่ว่าง
เอา
บอกว่าเก็บไว้ก่อนตอนนั้นแหละ
งั้นเดี๋ยวขุดรอแล้วกัน
ไม่เปิด shader ไม่เปิดอันนี้ด้วยนะว่ากว้างสูงเท่าไหร่
เออ ใช่ ลืมเปิดอะไรไปเนี่ยขอเปิดก่อน
แรงเก็บ
ลืมเปิดสนิทเลยอ่ะ ลืมรีบสร้างเซิร์ฟไปหน่อยก็เดี๋ยวมันดึกแล้วเสียงดังไม่ได้ไงตอนในคลิปเนี่ย เผื่อมีจังหวะให้กรีดร้องไง เออ อ่ะเปิดให้ละ
อายุครับ
<laughs> เอ้ย มันจะมืดแล้วยังเนี่ย เอ้ย ใกล้มืดแล้วนี่ว่า โอเค มีถ่านพอดีเลย
เออ ใกล้มืดแล้วสินะงั้นก็ตอนนี้ ขอออกไปไกลๆนิดนึง
ปักไฟไว้ โอ้ย นี่ก็ อืม อุดไว้อย่างนี้แล้วกัน
งั้นรู้ว่าตรงนั้นตรงนั้นแหละตรงที่เธออยู่ตรงนั้นน่ะคือ ตรงที่นอนสุดหรูสุดหรูของเรา
ไม่รู้แหละ ตอนนี้เดินหาทางกลับบ้านให้เจอแล้วกัน เพราะว่าบ้านจะมีไฟอยู่หน้านี้ หน้าทางเข้าเลย
เธอก็บอกแค่เธอก็บอกอันสุดท้ายเลขสุดท้ายเลย
ลบห้าเจ็ด
แค่นั้นแหละ เอาไว้ที่อื่นไกลๆหน่อยก็ได้เขาจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนตอนนี้เขากำลังหา ของสำคัญอยู่
หาอะไรอ่ะ
ไม่ต้องบอกหรอกเขาไม่ตายง่ายเขาไม่ตายง่ายๆหรอก
ซอมบี้มาแล้ว
แต่เธอก็
ซอมบี้เต็มเลย
สร้างบ้านล้อมไว้เลยสร้างล้อมไว้เลยแบบเหมือนเหมือนอันนั้นแหละเหมือนพระนั่นแหละ
ไม่รู้ล่ะ
โอ้ไอ้น้ำหมอย
ไม่รู้ล่ะ อดดูว่าล่ะจะเข้าก็ทุบดินเข้ามาเอาเองแล้วกัน
วัดทำไมไม่สร้างรู้ให้เขาอ่ะ
ไม่ ยังก่อนไม่ใช่อะไรหรอก
โอเคลอง
จะอยู่ใต้แล้วขอเวลาหาหินแล้วแบบ เก็บของแล้วก็ตายเพื่อให้หลอดอาหารเต็มอีกครั้งหนึ่งอะ
ไม่ต้องหรอก ไม่อยากให้ทำ
ว่าแต่ทองแดงนี่มันทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยต้นเกม ไม่ได้เลยอะ
น่าจะลอกทางล่อสายฟ้าไอ้นั่นไอ้ล่อสายฟ้าไอ้ล่อสายล่อ
รอเพื่ออะไร รอไปทำไม
เออเปิดทางก่อนเลย
อ่าก็บอกแล้วมีซอมบี้อยู่
เออ
เอาเข้ามา นี่เข้ามา อุดไหนดูซิมีตัวอะไรมาบ้าง สวัสดีเพื่อน
ซอมบอยหัวขี้
อุ้ยสองตัวเลยเหรอเอ้ยสามตัว
หนีไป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  ไป
ไม่หนี
หนีไป
ไม่หนี
หนีไปหนีไป
อีนี่นี่ เออเอาหินไปด้วยนะ
เดี๋ยวไปทาง เปิดทางเจ็ดเลยเยี่ยม
เอาหินไป ถ้ามีอาหารก็ฝากเผาด้วย
ขอสิบหกได้มาสามเก้า
ถ้ามีอาหารก็ฝากเผาให้ด้วย ตอนนี้กำลังจะหิวตายแล้วเหลือแค่ห้าหลอด ว่าแต่อันนี้ไปไหนแล้ววะ อ้อจอดอยู่นี่
โอ้สเกลตัวรอดเอาตัวรอดเขามันสูง เอ๊ะเดี๋ยวนะ
โอ้ยโทษ เผื่อไปตีโดน ขอโทษได้ปะล่ะเผื่อตีไปโดน
ระยะอะไรอีกเดี๋ยว
เขาว่านั่นเดี๋ยวเราต้องอันนั้นได้แล้วแหละ เดี๋ยวพอเช้าอ่ะต้องออกไปล่าแกะแล้วก็ทำเตียง หลังจากก็เริ่มหาไม้มาสร้างบ้านกันได้แล้ว เพราะว่าอยู่ในรูนี่มัน มันก็อยู่ได้แต่แบบ
เขาว่าเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นคนที่ไม่อาบน้ำ
อะไรนะ
เขาสัมผัสได้ถึงคนที่ไม่อาบน้ำ
คนไม่อาบน้ำใครอ่ะ
เออนั่นแหละ
อาบแล้วอาบตั้งแต่หกโมงอาบก่อนเธออีก
เออ
อือฮึ
รู้ไหมทำไมเขาได้กลิ่น
ทำไม
เพราะว่าซอมบี้มันทากลิ่นเธออยู่มันได้กลิ่นเธอ
จ้ะ จ๋าจ้ะ เอาอาหารเขาได้ยังครับเนี่ย อาหาร
ยังรีบ
เฮ้ยแม่บ้านเร็วๆหน่อย
ลูกค้ารีบอีก
พอไหมเนี่ยหกสิบอันเนี่ย เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แล้วมันทำไมเป็นงั้นอีกวะเนี่ย เออเจริญฮึ เออ อ่าโอเคแล้วละ
นี่ผลผลิตอย่างดีบอกเลย
มันจะดีสักแค่ไหนเชียวอะ
โอ้ย
รู้ใช่ไหมเบอร์ดี้นั่นมันบวกอาหารแค่กี่หลอดอะ
อุ้ยเชี่ยซอมบี้ถือ stick
ตกใจเออ
โอ้ย
<laughs> นี่ตกใจซอมบี้ถือ
โอ้ย
stick อะ
โอ้ยนี่มันไม่ใช่แค่ นี่ไม่ใช่แค่ซอมบี้ถือ stick นี่มันคือ creeper เออเออช่วยด้วยข้าวของมาฝาก
หืม หืม
คนนี้
อืมไอ้เช้านี่หว่าไปข้างนอก
ไปแล้ว
อุ้ย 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 เธอมันมันมีมันมีเกาะหนัง มันมีเกาะหนัง มันไม่ได้มีแค่ stick มันมีเกาะหนังอู้โอเคได้เกาะหนังมา แล้ว ใคร
อุ้ยอุ้ย
ใครรอดน้องเขียวมาบ้านเมื่อกี้
เออเออเออพี่
ฮะ
เออพี่สอนดิ
เฮ้ยมันมันโดนซาวาโรโดใส่ว่ะ เฮ้ยมันโดนเดอะเวิลด์ใส่อ้าวหายไปแล้ว
อ่ะฮะฮะอ่ะ
โมฮ่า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 
อุ้ย เป็นไงเท่มาก
ใครมันล่อตัวเขียวมานี่สารภาพมา ฮะ
อืมก็เขาบอกว่าเธอ
มีของมาฝาก
เออมีตัวมันอยู่ข้างนอกอ่ะแล้วเธอก็เดินออกไปกดออกมาเลยแล้วมันก็เข้ามา
ยี่ดีนะไม่เข้าไปในบ้านข้างในโน่นนน เอาไปข้างนอกข้างในยังปกติดีรอดตายไป
เอออืมเราเราตามใจเฮ้ย เฮ้ยนั่นมันสไปเดอร์เกย์เอ้ยไม่ใช่
สไปเดอร์มันจะต่างหากล่ะ
ไม่ใช่ นี่ไง
วาตาชิวะสไปเดอร์มันจะ น้องเขียว <laughs> น้องเขียวตัวที่สอง
แต่แล้วเขาไม่ตายแน่หรอก
แล้วต้นกล้าอะไรเนี่ยเดี๋ยว ทำไมมันมางอกตรงนี้ได้อะเธอมาดูนี่ดิ
อืม
มันมันมันมางอกนี่ได้ไงอะ
ได้นี้
มันต้องอยู่ทะเลทรายไม่ใช่เหรอ เอ้า
ไม่เกี่ยวกันอยู่ได้หมดมาเกิดมาก็เกิดมาแล้วแล้วแต่ซี
เฮ้ยปกติมันต้องอยู่ทะเลทรายสิมันมาอยู่นี่ได้ไง
ยังไม่เคยเห็นจริงๆซีนี้มันมีมันมีอ่ะ
ไม่เคยเห็นเจอแต่เสียวเขียว แล้วก็น้องหมา
ช่างเถอะเธอจะอยู่แถวๆนี้แล้วกันเขาจะออกไปไกลหน่อย ไกล
โอเคงั้น
อยากไกล
งั้นเดี๋ยวตัดไม้เองแล้วกันถ้าเธอไปไกล
แล้วแต่มางั้นเอาเอาเอาพี่แอ็กมา
ขวานเว้ย
พี่แอ็กมา
ทำไมจะไปขุดหินนะ
ใช่เขาบอกว่าเขาเอา pickaxe มาแล้วเขาแล้วแล้วขวานขวานคืออะไรก่อน
เดี๋ยวคราฟใหม่ให้
วะ
เดี๋ยวคราฟใหม่ให้ไปนึงอ่าไป
เอามาเยอะเลย
เยอะๆเลยเหรอ
แต่
อืม
ก็อาจจะไม่กลับมาเลยก็ได้ไม่ใช่
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวกลับมาด้วยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนดูก็เดี๋ยวคนดูก็เหงาดิไปพอดี
เออเดี๋ยวกลับมาด้วยเอาไปแค่นี้พอละ เอาสามอันกูให้แค่เนี้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะครับเอาเอาเอากูคาบขวานมาเกินเอาอีก
เสียงมัน เฮ้ยเสียงนี่มัน
ฮะอะไร
เสียงมัน เฮ้ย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 เสียงมัน
อะไร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไร
อย่างนี้มันต้องเอามา
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเสียงนี้มา
เออตัดไม้ดีกว่า
มู มูมูเจ้าอยู่ไหนมูมู
โอ้ยต้นไม้ก็สูงชิบหายเฮีย
อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 
ก็ปล่อยลอยอย่างนั้นไปเลยแล้วกัน
เธอมาดูนี่ เธอมาดูนี่
หืม
เธอมาดูนี่
ไปนั่งตัดไม้อยู่เดี๋ยวไป
ดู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 
เดี๋ยวไปดูไปนั่งจะได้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 โอเคโอเคโอเคไหนไหนไหนว่าไง
ดูดู นี่มึงดูนี่
อืมฮึ ฮะ ฮะ Wait a minute Who are you How
มาจากไหน
อ๋อไม่ไม่มันมาจากไอ้นั่นไงจิ้งจอกสีส้มอ่ะเออมันคาบของมา มันคาบของมาได้
ไม่ชอบ
คาบแม่งเอ้ยมานี่
ติดติดแล้วอ่ะ ติดแล้วอ่ะติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
เดี๋ยวนั้นน้องเลี้ยงไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ มีก็ได้ถ้าจะอยู่เป็นตัวถ้าอยู่เยอะๆ
ช่างเหอะไปหาไม้ดีกว่า
ต้องเราเข้าบ้าน ต้องเราเข้าบ้าน ไหน
เดี๋ยวครับประตูให้แล้วกัน
ไม่เอาไม่ เอาหลับเฉย
มีไม้พอไหมเนี่ยเอ้ยพอด้วยโอเคประตู
มีมีมามู มีมีมามู
วางเปาะอ้าเป็นไง สุดยอด อุดบล็อกแป๊บ
ช่างแม่ง นี่เนี่ย เวลาเรื่องทำ อันเดอร์ทำ
มีถ้ำด้วยเหรอ
ยุ่งอีก
เดี๋ยวไปลองเดี๋ยวเข้าไปลองเดี๋ยวเข้าไปลอง
โอ้เจอซอมบอย เจอซอมบอย ซอมบอยยมมุดะกำลังโอ้โหมันคลอดลูกออกมาแล้วโอ้โหแตกนอนมากี่ตัวเลยแต่มีตัวที่ใส่หมวกเกราะทองด้วย
โอ้ยใหญ่อยู่นะ หืม
ของข้าช่วยไปแล้วเลยค่ะ
ไหนวะนะไม่เห็นอ๋ออยู่โน่นอุ้ย
เอ้ย
ตกใจหมด ไป เฮ้ยเดี๋ยวเธอจิ้งจกจะโดนฆ่า แก้แค้นแก้แค้น อืมแก้แค้น
เออมาแก้แค้นอะไรกับฉันเนี่ย
เธอตีตีมันไปตีโดนไปตีโดนไปตีโดน เราเราก็จะทำการขุดเหมืองอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ตามแล้ว
ไม่มีอะไรก็ขุดเหมืองไว้ก่อนอะบอกเลย ไม่มีอะไรทำก็ขุดลงไม่มีอะไรทำก็ขุดลงขุดลงอย่างนั้นทั้งวันทั้งคืน
อื ม อืม อาจจะอืมเจออีกแล้ว
Five minutes later.
มันไม่ออก
อ่ายี่สิบห้าละ
ฉันมานั่งเผาเนื้อทำไม
ลงไปอีกลงไปอีกยี่สิบห้ายังไม่ลึกพอต้องยี่สิบไปเลยเออเนี่ยลึกพอแล้วยี่สิบเนี่ย
เฮ้ยจะตาเพื่อขนาดไหนเนี่ย
ยี่สิบลึกยี่สิบ
ตาแบบตาเราตาเรา
แล้วมันเกี่ยวอะไร Free Fire วะนะ ที่ขุดพัง
โอ้ไม่กอด
โนที่ขุดพัง
ปีปีจีปีชาปาชาปาลูปีลูปีลาปาลาปาลูปีลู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 ปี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 ลาปาปาปาลูปีลูปีลาปาลาปา
เบอร์รี่ใครไม่รู้กูขโมยไปก่อนแล้วกัน
ลาไม่รู้ลาลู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 ปีปีแอปแอปแอปลูปีลูปีลาปาลาปา
เอ่อ
ลาปาลูลู โอเคไอ้
ไม้ไปไหนหมด
เจ้า เดี๋ยวจะ
ไม้ไปไหนเอาอยู่นี่
เจ้าก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไอ้ไอ้เจ้าไอ้เจ้าไอ้
อาบาตาคาม
ไอ้ อืมอืมอืม ไอ้ เรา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  ไม่มีใครเห็นเลยนะครับ โอเคน่าจะเท่านี้น่าจะเพียงพอสำหรับ เออ เนื้อหมูก็ยังไม่ได้ ไม่ได้ปิ้ง มันจะเป็นหญิงชาเก
โอ้ย
เอลซีน้อยนอนเฮ้ย โอ้เดี๋ยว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 เข้าแล้วนะ ไอ้หนู ก็มาเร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 ากลับไปตรงตรงตรงปะ
<gasps> เชี่ย
อ๋อเรื่องหนึ่ง
เจอ เจอน้ำ
ฮะ
เจอน้ำในความลึกยี่สิบบล็อก
น้ำ ตังกา
แสดงว่าตอนนี้มีถ้ำน้ำอยู่เว้ย ถ้ำใต้น้ำซึ่งเขาโคตรไม่ชอบเลยถ้ำใต้น้ำเนี่ย
เออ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  นวัตกรรมคนสร้าง
อุ้ย เดี๋ยวมันมีหมึกเรืองแสงไม่ใช่เหรอ ว้าว
นวัตกรรมคนสร้างบันไดนะครับก็เป็นบันไดที่สุดหรูเพียวสูให้ที่ที่สุดมากมากที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา เอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้คือ ตัวอะไร
เฮ้ย ข้างในนี้ทำไปเล่นไป
เฮ้ย
ทำเป็นเล่น ไม่มีอะไรกูสำรวจเลย
เฮ้ยนี่มันเฮ้ยนี่มัน เอโอซิตี้นี่หว่า
มันไร้ประโยชน์อะ ทำอะไรไม่ได้ ไม่มีอะไรให้อะไร ให้ ให้เราเลยสักก้อนเลย ใช่ไหมเออ เออ แปะสักที
เออเขาบอกตุ๊ดติ๊ดตุ๊ดติ๊ดอีกแล้วตุ๊ดติ๊ดตุ๊ดติ๊ดอีกแล้ว
เฮ้ย แล้วใครมัน อ๋อ อ๋อ เราเนี่ยขุดไม่สนิทเองนี่หว่า
โอเคนะครับข่าวดีสาระเดี๋ยวฟังไปก่อนเฮ้ยเราเออเขาเขาว่ายไม่ได้ เขาว่ายไม่ได้เออทีนี้ได้ละ
เอ้า อุตส่าห์ลงมาดู เวียสมน้ำหน้าที่มันตายสักหน่อย
เห็นนะ โอเค ที่บอกว่าโคตรโชคดีนั่นแหละที่เราเจอโอเอซิสเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าโอเอซิสเอ่อ
เอ้ย
ของ
เดี๋ยวนะ
อังกฤษ
ออกมาเสร็จมันก็ มันก็ตอนเย็นเลยเหรอ
นั่นไงกูว่าละแต่
โอ้ไม่นะออกถึงก็ตอนเย็นเลยอ่ะ
นั่นไง แต่
หืม
เราเจอเหมืองละ
เหมืองอะไร
เหมืองปลาน้องดิบไง เนี่ย
กำลังลงไปกำลังลงไป
แล้ว
เฮ้ย ถ้าเจอเหมืองป่าน้ำเด็บนี่จบ part เลยนะ เพราะว่า เดี๋ยวจะเก็บไว้เป็น อี พี สองให้คนดูติดตามดูต่อนั่นเอง ไหนอะอยู่ไหนอะลึกนี่เลยเหรอ
เนี่ย
ไหนอะแล้วบล็อกอะไรมันลอยอยู่ อ๋อ
นี้ไอ้โย เข้ามาเขาที่ผมรู้
อ๋อ โอเคเลย เดี๋ยวปักไฟก่อนเดี๋ยวซอมบี้เกิด
เห็นไหม ก็บอกแล้วว่าเขาเห็นปลาการ์ตูนเขาก็รู้แล้วว่าปลาการ์ตูนมันไม่ได้อยู่ในมันไม่ได้สปอนแบบน้ำทั่วไปหรอกนะเนี่ย
ปักไฟก่อนปักไฟก่อน
ถ้าเขาเห็นหญ้าอย่างเงี้ยเขารู้แล้วว่านั่นใช่แน่นอน
จ้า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 เข้าใจแล้ว
ขอเด็ดอันนี้ออกอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเด็ดไม่ได้ไอ้ที่เด็ดไม่ได้เดี๋ยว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 ซอมบี้เกิด เออไม่ไม่ไม่ใส่เข้ามาเนี่ยดีแล้ว
โอเคเธอมานี่ มานี่ จบ part เลย <laughs> เดี๋ยวค่อยสำรวจต่อคลิปหน้า คลิปเรายาวมากพอละ
กำพร้าไปเหรอ
ใช่ จบ part เลย ไหนลองกล่าวขอบคุณคนดูหน่อยดิ ลองกล่าวขอบคุณคนดูให้ดูหน่อย
ปุ้ยตัวเชี่ยอะไรเนี่ยอ๋อไม่ใช่โอเคอืมอืม ก็หากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่า
<laughs>
คลิปนี้ก็ต้อง
โอเคครับก็คลิปนี้แล้วก็ขอตัวกันลาไปก่อนนะครับ
ขอจบเพียงเท่านี้นะ บายลาแล้วนะทุกคนทั้งหลาย นะอันนี้ตาจุ๊บว่า บ๊ายบาย